ก่อนอื่นจะทำขั้นตอนต่อไปเราดูสังเกตนะครับ สังเกตวัตถุของเราเนี่ยจะมีปัญหาบางส่วนนะครับ เช่น Vertex ตรงนี้นะครับนะครับ ไม่ตรงกับแกนแล้วก็คลิกเลือก Vertex นะครับ Move นะครับ Move Move ออกไปนะครับ ได้ เดี๋ยวเราค่อยปรับนะครับ เราค่อยปรับทีเดียวนะครับ ให้มันได้ระยะนะครับ นี้เราก็ปรับเบื้องต้นไปก่อนนะครับ แล้วก็มองดู มองดูนะครับ ว่ามีส่วนที่ล้ำออกไปมากไหม แล้วก็ดึงเข้าไปนะครับ เอาละครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนสำคัญนะครับ เปิดกิจไว้นะครับ Object Mode ตอนนี้เราฟีดไว้ที่ ศูนย์ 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 อยู่นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ เราต้องเลือก Vertex ของเรานะครับ เราเราเลือก Vertex ให้ให้ค่าของ Vertex เนี่ยชิดกับเส้นกิจก่อนนะครับ คลิกลากไปใกล้ๆเส้นกิจตรงนี้นะครับ พอประมาณนะครับ คลิกขวาเลือก Vertex นะครับ เลือก Vertex กด Shift เลือกเพิ่ม เอาเฉพาะริมนอกนะครับ กด Shift เลือกเพิ่ม กด Shift เลือกเพิ่ม กด Shift เลือกเพิ่มนะครับ ตัวนี้เฉพาะขอบนอกนะครับ ด้านในนะครับ ช่วงหาง กดชิปลากคุมนะครับ กด Ctrl ยกเลิกส่วนที่ไม่ต้องการ กดชิปเลือกเพิ่ม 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 หมุนดูวัตถุโดยรอบ นะครับกดชิปเลือกเพิ่ม หมุนดูวัตถุนะครับโดยรอบ กดเลขสี่ นะครับจะเช็คดูง่าย นะครับ นี่ก็วัตถุ นะครับ ถูกเลือกเฉพาะขอบนอก Vertex ถูกเลือก กดชิปเลือกเพิ่ม กลับมาที่ เครื่องมือ Move Snap to Grid Smooth นะครับคลิกไปติด นะครับทีนี้ เมื่อคลิกไปติดเนี่ย นะครับ ดับเบิลคลิกที่เครื่องมือ Move ติ๊ก Retain ออกนะครับ การ snap ก็จะ snap อย่างอิสระ นะครับ คลิกกลับ คลิกกลับ ทีนี้หันมาดู นะครับหันมาดูส่วนที่ มีข้อบกพร่องนะครับ อันนี้ก็ ออก snap ออกนะครับ move กลับ คราวนี้เราก็จะได้วัตถุนะครับ Object Mode ก่อน ที่ใช้เครื่องมือ Move อยู่ที่ นะครับ ตอนนี้ยังไม่กึ่งกลางแต่ว่าวัตถุถูกจัดเรียงแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปที่เครื่องมือ Move กด Insert กด Snap to Vertex นะครับ Snap to Vertex ดึงเข้ามานะครับกด Insert นะครับ กด Snap ออก Object Mode นะครับทีนี้ก็เปิดรูปภาพดูนะครับ เลื่อนวัตถุไปที่ศูนย์ Enter นะครับเท่านี้เราก็จะได้วัตถุกึ่งกลาง นะครับ พร้อมที่จะ mirror หรือว่ากลับค่า กลับด้านวัตถุเพื่อประกบเป็น ตัว ตัวปลาด้านซ้ายด้านขวา นะครับ